จากไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าใครนำเข้ามา บางคนก็เรียกยาฮ่องเต้ บางคนเรียกยาเทวดา มะเร็งใกล้ตายแล้วหาย เรียกยาเทวดาหรือยาฮ่องเต้ บางคนดื่มแล้วมันปวด ปวดแล้วมันจะหายจริงไหม ก็ไม่เข้าใจว่าดื่มเข้าไปคงจะไม่เข้าท่า เพื่อฉันมันก็เกือบจะน็อก มีคนบอกมันไปซื้อน้ำหมักมา สุดท้ายมันมาว่าฉันว่าไม่บอกมันฉันมียาเทวดา ฉันมันก็เริ่มสับสนอย่างไรชอบกลรูปก้นอาจารย์คิด จะรู้เป็นลิขิตดวงชวา จะรู้เป็นลิขิตดวงชวาแล้วรับเงินล้านฉันก็อยากเป็นบ้างเขาทำกันอย่างไร เฮ้ยนี่ยาอะไรบางคนดูแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ใครมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครนำเข้ามา บางคนเรียกยาฮ่องเต้บางคนเรียกยาเทวดา มาเรียกไก่ตายแล้วหายเรียกว่าเทวดาหรือยาฮ่องเต้เฮ้ยนี่ยาอะไรบางคนดูแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ใครมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครนำเข้ามา บางคนเรียกยาฮ่องเต้บางคนเรียกยาเทวดา มาเล่นไก่ตายแล้วหายเรียกยาเทวดาหรือยาฮ่องเต้ เล่นหวยนั้นมันไม่ดี เล่นเดือนละสองทีก็พอก็พอ โดนกินเพื่อนมันนั่งหัวเราะพอทีฉันขอ love you ก็มีเปิ้ล ท่านประธานสร้างสรรค์ให้พวกเราเจริญ ท่านประธานสร้างสรรค์ให้พวกเราเจริญป๋าผู้การใจดีเหลือเกิน ใครอยากรวยขอมือหน่อย
โอ้โหกิฟซี่เต้นมันมากกิฟซี่ คนไหนเป็นกิฟซี่คนไหนเป็นกิฟซ่าเนี่ย เชะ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  เชะเชะเชะ
เฮ้ยนี่ยาอะไรบางคนดูแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ใครเอามาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครนำเข้ามา บางคนเรียกยาฮ่องเต้บางคนเรียกยาเทวดา มาเรียกใจตายแล้วหายเรียกยาเทวดาหรือยาฮ่องเต้เฮ้ยนี่ยาอะไรบางคนดูแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ใครเอามาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครนำเข้ามา บางคนเรียกยาฮ่องเต้บางคนเรียกยาเทวดา มาเล่งไก่ตายแล้วหายเรียกยาเทวดาหรือยาฮ่องเต้
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้โหสุดยอดเลย โอ้กิฟซ่าโอ้ยไม่ใช่เนี่ย ใครกิฟซ่าเอารับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยยืนถ่ายรูปหน่อยยืนถ่ายรูปรับรางวัลก่อนโอ้โหป๋าใจดีมากเลยป๋าสุพรรณโอ้โห คนละ 2,000 เลยเหรอ คนละ 2,000 เลยเหรอโอ้โห เฮ้ย200เอา200เอาไปเถอะ โอ้โหพอได้ค่าหมากค่าภูพอได้ค่าหมากครับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้เข้าใกล้ได้นะฮะรุ่นนี้เข้าใกล้ได้นะฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ โอ้โหจำแทบไม่ได้เลยนะฮะเกอรี่เบอรี่อันนี้เกอรี่เบอรี่ไหมเนี่ย ดูหน้านี้น่าจะใช่นะโอ้โห เวทีแทบหักนะครับ ครับ นี่ไงเกอรี่เบอรี่นี่ หรือว่าคนนี้กิฟส้มหรือกิฟซ่าเนี่ยนี่โอ้โหจำเฮ้ยเบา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 เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด รุ่นนี้หายากอะไรหายากนี่ตังค์ไม่พอแบงค์พันด้วยโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้โห เดี๋ยว ก่อนคนนี้ก่อนจะจ่ายเดี๋ยวก่อนจะจ่ายแล้วถามก่อน รู้สึกยังไงตอบแทนเพื่อนๆหน่อย
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับนี่คือกลุ่มผู้นำนะฮะนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะโอเคนะโอเคนะได้หมดแล้วยังได้หมดหรือยัง ผมว่าเขายังไม่ได้ให้ผมนะ โอเคครับปรบมือให้กับกลุ่มผู้นำผู้บริหารบริษัทเลิฟยูนะฮะ สนุกนะแต่ละคนใครอยากถ่ายรูปได้นะใครอยากถ่ายรูปด้วยถ่ายได้นะฮะและหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเขาจะเก็บตังค์คนละ20 บาทนะฮะวันนี้ฟรีนะฮะวันนี้ฟรีนะโอ้โห เกอรี่เบอรี่นะโอ้โหสุดยอดนะ และที่สำคัญเพลงเมื่อกี้นี้น้องมนอยู่ไหนน้องมน น้องมนอยู่ไหนน้องมนฮะน้องมนอยู่ไหน น้องมนอยู่ไหนน้องมนน่ะน้องมนอยู่ไหน นะน้องมนน้องมนอยู่ไหนไม่อยู่ใช่ไหมนะครับเพลงนี้นะครับ